DAHON K FEATHER มือ 2 บางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้คือ DAHON K FEATHER มือ 2 ตัวนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าของ Dahon นะครับผม เฟรมอลูมิเนียม มีระบบไฟฟ้า มีมอเตอร์ปั่นอยู่ที่ดุมล้อนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้อย่างง่าย กดตัวนี้ค้างไว้ ไฟติดปุ๊บ แสดงว่ามันทำงานแล้ว ตัวนี้เป็นระบบ single speed นะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้าแต่มันไม่ได้บิดได้นะ ตัวนี้เป็นระบบช่วยปั่นนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปั่นปุ๊บแล้วมันวืดไปของมันเอง ล้อ 16 นิ้วนะครับ มาที่หน้าหลังเลยนะ มีแต่งบันไดปลดเร็วของเวลโก้ไปนะครับผม แล้วก็ปลอกแฮนด์เออร์กอน GA3 นะครับ จับสบายมากขึ้นนะสำหรับตัวนี้ ใครที่อยากได้จักรยานไฟฟ้าน้ำหนักเบาๆสักคันหนึ่งตัวนี้DAHON K FEATHER น้ำหนักแค่ 12 โลนะครับ นี่เป็นมือ 2 นะ ปกติ 32,900 บาทนะครับผม ตัวนี้เหลืออยู่ที่ 22,900 บาท ตัวนี้หายไป10,000หายไป10,000สนใจรีบทักมานะครับผมมีอยู่คันเดียว